กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพ้อกับ นุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าแดงค่ะท่านผู้ชม นุชน้อยได้ยินข่าวมาว่าน้าแดงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าเจ้าของนี่ได้เป็นตำรวจค่ะ จักไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งได้เป็นตำรวจได้ใส่ชุดตำรวจเต็มยศค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อค่ะท่านผู้ชม มารอบนี้มาฝันว่าได้เป็นตำรวจค่ะได้ไปปฏิบัติหน้าที่กลางสี่แยกค่ะ ได้ไปกับหัวหน้าค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของน้าแดงนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใดน้าแดงเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิไปติดตามรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้าแดงเพิ่นก็นั่งท่าเฮาอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าแดงพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้าแดงค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะน้าแดง
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดีค่ะน้าแดงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าน้าแดงเพิ่นฝันอีกเนาะค่ะก็มาติดตามเพิ่นเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ เพิ่นสิให้โตเด็ดๆดีๆแนวใดก็ให้เพิ่นแก้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังเบิ่งเนาะค่ะ ว่าน้าแดงนี่เพิ่นฝันจังไดฝันจังไดเนาะค่ะน้าแดงค่ะ
อันฝันว่าจังซี่ครับ ฝันบางไว้มันเขาวันแรมแรมไอ้วันพระมันวันแรมดับเนาะมื้อดับอ่าฝัน
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปหาเหตุงานในกรุงเทพ
ค่ะ
อ่าไปออกจากบ้านเฮาแหละไปหาเหตุงานในกรุงเทพ
ค่ะ
อ่าแล้วบัดที่นี่ไปจากจากไปจังใดได้ได้ไปเป็นได้ไปเป็นเป็นเป็นตำรวจนำเพิ่น ไปสอบไปเป็นตำรวจนำเพิ่นจังจังใจเนี่ยก็ที่มาที่ไปมันก็นั่นแน่ความฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่ อ่าเพิ่นก็เพิ่นก็ให้ชุดนั่นทั้งเบิด สองชุดชุดหนึ่งก็ใส่ใส่ในตัวเจ้าของแล้วก็ใส่หมวกพร้อมเป็นตำรวจเต็มยศนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็อีกอีกตัวหนึงนี่เพิ่นที่ให้เสื้อมาอีกตัวหนึงก็เอาม้วนใส่แขนไว้ถือไว้อยู่
ค่ะ
อืม
แล้วบัดที่นี่ ก็มีหัวหน้ามีมีมีตำรวจนำกันเนี่ยหัวหน้าเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นหัวหน้าจราจร
ค่ะ
เพิ่นก็ไปอ่าเพิ่นก็จะเห็นเพิ่นไปโบกโบกรถอยู่กลางสี่แยกใหญ่อยู่ในกรุงเทพเลย
ค่ะ
อ่าก็คือในกรุงเทพแท้ล่ะเพราะรถมันหลายแต่ตอนนั้นโบกไปโบกมาเพิ่นก็ยืนโบกอยู่อัน อ่าข้อยก็แนมเบิ่งว่าอันเบิ่งหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดงานแต่ว่าแนมไปนี่ อ่าป้อมตำรวจน่ะ มันคล้ายๆกับศาลศาลพระภูมิมันสิเป็นลักษณะทรงนี่
อ๋อ
อ่ามันเป็นสีเทาอยู่ข้างหลังเรา
ค่ะ
แล้วผมก็เลยว่าเอ๊ะป้อมตำรวจเนี่ยคือจะเป็นจังซั่นมันคือบ่อยู่ไอ้คือป้อมตำรวจในฝันน่ะมันก็เฮาก็บ่ฮู้แต่ก็ป้อมจริงเนี่ยก็อีกคนละเรื่องแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าป้อมตำรวจเนี่ยมันสิอยู่ข้างหลังเราแล้วก็โบกซ้ายโบกขวาไปมาที่นี่ผมก็เลยฮ้องใส่หัวหน้าผมเมื่อก่อนเด้อผมกลับบ้านก่อนแต่กลับบ้านเฮาจากจากบ้านอยู่จังจะใส่ดอกเจ้าสิเมื่อบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
มาที่นี่ก็ขึ้นรถเมล์ไป พอขึ้นรถเมล์ไปปุ๊บเนี่ยก็นั่งอยู่คนก็เต็มทุกรถเมล์จักไผเป็นไผละทั้งหอนทั้งทั้งยืนหอนทั้งรถเมล์เนี่ยของก็ได้นั่งแล้วก็เอาเสียม้วนไว้
ค่ะ
บัดนี้มีเสียงเสียงหนึ่งถามถามข่อยมาจากข้างด้านหลังอันนั้นคนยืนบังอยู่เนี่ยเออว่าอันเจ้าเป็นตำรวจอันรุ่นใดอาจารย์ว่า
ค่ะ
เราถามมาจักเป็นไผเขาก็งวกไปสิ
ค่ะ
พอเห็นก็เลยว่าผมเป็นตำรวจรุ่นปีหกเจ็ดก็เลยวางสิ
ค่ะ
อ่านั่นละซ้ำนั่นผมสะดุ้งตื่นเลยเพราะว่าคนนอนไกลกันเอาขามาทับว่ะ
ค่ะ
อืม
อ่า
น้าแดงนี่เอิ้นตอบกลับไปว่ารุ่นหกเจ็ด
ครับรุ่นปีหกเจ็ด
อ๋อค่ะ
อ่า
ผู้เพิ่นเอิ้นหานั่นเห็นอยู่บ่
ผู้เพิ่นหาบ่เห็นว่าแต่ยินแต่เสียงมาหาเฮา
โตคนก็บ่มี
ค่ะ
โตคนบ่เห็นอ่าเขายืนไอ้คนคนที่ว่ายืนหอยโหนหอยโหนรถเมล์น่ะบัง
อืมค่ะ
เขาบังอยู่กลางข่อยผมนั่งอยู่เบาะมา
ค่ะ
คนยืนอยู่กลางว่าที่นี่เสียงมาจากข้างหลังเขาถามว่าเป็นตำรวจรุ่นปีไหนรุ่นหกเจ็ดรุ่นปีหกเจ็ดบอกซ้ำนั่นล่ะ
ค่ะ อืม
เออแล้วเขาก็เงียบไป
ค่ะ
ค่ะ
อ่านี่ละขาดขาดเลยว่าที่นี่สะดุ้งเลยแม่คนนอนนำกันอะไรไอ้ปุ๊ก
ค่ะ
อ่าเอาขามาทับกันเลยตื่น
ไปหางานทำนี่ไปกับไผคะน้าแดง
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว จักไปจั่งใดมาจั่งใดผัดได้ไปเป็นตำรวจ
เออ เออไปแต่บ้านเฮาพี่ล่ะจะไปหางานในกรุงเทพแล้วไปไปในกรุงเทพแม่
ค่ะ
อ่าว่าโทรฮอดกรุงเทพกักเลย
ฮอดแล้วบ่ฮอดซื่อๆไปไป
เออไปหาเหตุงานแต่ว่าได้ไปเป็นตำรวจน้ำเขาเนี่ยนะ
ไปสอบตำรวจพร้อม ได้สอบเข้าบ่
อืม
จักว่าจักได้สอบบ่ได้สอบแต่ว่าได้ใส่ชุดตำรวจน้ำเขาแม่
รู้ตัวอีกทีคือเจ้าของสวมชุดตำรวจแล้ว
แม่ได้เป็นตำรวจแล้วใส่หมวกเทเลอร์เทเลอร์บานเปิ้งครึ่งเปิ้งครึ่งเลย
ค่ะค่ะ
เออแต่ว่าที่นี่พร้อมปฏิบัติงานกับหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นะ
ค่ะ
อ๋อ
เออ
บัดนี้
หัวหน้าหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเบิ่งก่อนนะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็พาไปฝึกงาน ไป เหมือนได้เป็นตำรวจจราจรจั่งซี้บ่คะ
เออเออประมาณตำรวจจราจรแต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดงานเด้แต่ยืนยืนอันยืนเครื่องคล้ายๆว่าเป็นตำรวจใหม่
อืมค่ะ
ค่ะ
เออเจ้าหน้าที่อันหัวหน้าเพิ่นก็เลยเฮ็ดโบกรถไปซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ว่าเฮาแนมไปเบิ่งหัวหน้านั่นเห็นแต่ป้อมตำรวจแต่ว่าป้อมตำรวจมันคล้ายๆศาลพระภูมิอยู่นั่นอยู่ข้างหลังเราเลยอยู่กลางสี่
ค่ะ
อ๋อ
แยกใหญ่อ่ะ
ค่ะ
อันใหญ่บ่ค่ะที่อันเป็นป้อมตำรวจ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่ พอเพียงพอเพียงข้างหลังเฮานี่พอเพียงซ้ำนี่
น้อยๆอ๋อ
เออตำซ้ำนี่แหละสูงซ้ำนี่ละ สูงซ้ำนี่แหละเอาป้อมตำรวจก็เป็นแนวนี้ยังว่ามันเป็นสีเทา
อืม
แต่ว่าสำคัญเลยป้อมป้อม
มันมันเป็นสีเทาเด้บ่มีสีสุชาเด้เป็นสีเทาเลย
เป็นสีเทา
ตั้งอยู่สี่แยก
ตั้งตั้งอยู่ข้างหลังเราตั้งอยู่ข้างหลังไอ้ไอ้จราจรผู้โบกหัวหน้านี่
อยู่สี่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะบัดนี้หม้องเพิ่นโบกนี่ก็เป็นสี่แยก
อ่า สี่แยกใหญ่เลยล่ะสี่แยกไอ้แบบใหญ่ๆเลยรถแล่นไกลเข้าไกลออกสวนกันไปสวนกันมาในกรุงเทพอ่ะ
อื ม ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะค่ะ
ค่ะ บัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะน้าแดงเนาะ
อ่า
ถ้าให้น้าแดงตีตัวเลข น้าแดงสิตีเป็นตัวใดคะ
ย่ามันคันคันตามที่ตามที่บอกเขาเนี่ยคือว่าอ่าเป็นเป็นหกเจ็ดศูนย์
เออเราเรามา ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็คันคันอีกสามตัวนั่นก็สี่แปดเก้า
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ คือน้าแดงแปล แปลนี่ก็คือ หกเจ็ดศูนย์นี่คือฝันว่าจั่งใด
คือฝันว่าได้ได้บอกอายุรุ่นปีเขา
อ๋
อืมค่ะ
อ่าบอกบอกให้เขาเลยว่าผมรุ่นปีหกเจ็ดอ่าก็ซ้ำนั่นแล้วก็เงียบไป
อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนที่ถามก็เงียบไป
ค่ะ สี่แปดเก้านี่ก็
สี่แปดเก้านี่คือว่ามันคล้ายๆว่าคิดว่าคันคือเฮาไล่ตามตามอ่าตามที่ว่าการทำนายฝันนะว่ามันเป็นแบบใดแบบใดนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออก็เลยไล่กันมากกันมันเป็นได้ได้สี่แปดเก้า
คือน่ะ
ค่ะ
สี่แปดเก้าคือตามที่น้าแดงเล่าก็คือ สี่นี่มาจากสี่แยก
อ่าจากสี่แยกตำรวจ
ค่ะ แปดเก้านี่ศาลพระภูมิแม่นบ่
อ่า อ่า อ่า
ป้อมตำรวจ
กับกับศาลกับป้อมตำรวจ
ฝันว่าเห็นป้อมตำรวจแล้ว
อ่า ป้อมตำรวจเท่าแน่นไปเนี่ยมันจะเป็นสีเทาดอกมันมันคือจังศาลพระภูมิล่ะมันขันบ้านบ้านเฮาก็เอิ้นศาลพระภูมิ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมจวนบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่า
สามเหลี่ยมจั่วนี่มีเสาจักต้นน้าแดง
บ่มีเสามันเป็นสามเหลี่ยมลงมาจังสี่เลยแล้วก็
โอ
ปรากฏ
ค
้
ว่ามีสามเหลี่ยม
ล้ายๆกับคล้ายๆกับเสาบ่เห็นดอก
อ๋อ
มัน
ค่ะ
ค่ะ
บ่สูง
เป็นเหมือนกับ
มันพอเพียงเอิกนี่
ค่ะ
เหมือนกับเต็นท์กับหยังจั่งซี้แหลมแหลมลงมาเลย
อ่าเป็นจั่วเฮานี่ล่ะจั่วจั่วจั่วศาลเฮาลงมาซะนี่ล่ะ
ทรงจั่วลงมาเลย ค่ะ
สำคัญอยู่เนาะ
บัดนี้ก็
เออก็ยังว่ามันอยู่นั่นได้จังได๋
ค่ะ
บัดนี้ก็ตั้งอยู่หลังคนตำรวจผู้
ตั้งอยู่หลังตำรวจเลยอยู่กลางสี่แยกนะ
ผู้เพิ่น ค่ะ อยู่กลางสี่แยกเลยเนาะค่ะ
เออจริงๆแล้วป้อมตำรวจมันต้องใหญ่อยู่ด้านอยู่แบบชาวบ้านชาวเมืองเฮานี่
มันต้องอยู่ขอบถนนเนาะ
แม่นต้องอยู่ขับถนนอันนี้แน่ไปเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่หน้าป้อมตำรวจป้อมตำรวจอย่างนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมอย่างสั้นนะเออ
แถมยังอยู่กลางสี่แยกอีก
อยู่กลางสี่แยกเลยอยู่อยู่ข้างหลังเรา
ค่ะ
อื
เออเราก็โบกรถซ้ายขวาซ้ายขวาแต่แน่ไปตำรวจนั่นเห็นไกลๆว่าคือว่าว่าเห็นหน้าดอกจักตำรวจ
ม ค่ะ
จักตำรวจอะไร
น่าจะเป็นแนวใด
เออจะน่าจะเป็นแน่แต่ก็เป็นตำรวจละใส่ยศเต็ม
หัน หันหูว่าเป็นหัวหน้าเจ้าของ
ค่ะ
เป็นหัวหน้าตำรวจเออก็ยังเอิ่นใส่กันอยู่ว่าตำรวจหัวหน้าผมกลับก่อนเด้อผมเมื่อก่อนแล้วก็เออเออเราไปแล้วก็โบกรถต่อไปเจ้าของก็มาขึ้นรถเมล์จักขึ้น
แล้ว
ค่ะ
ยามไหนบอกรถเมล์นั่น
ค่ะ
รถเมล์นี่
รถนี่ก็บ่จักตอนขึ้น
เออบ่จักตอนขึ้นจักขึ้นยามไหนหมู่แต่ว่ามานั่งที่รถเมล์แล้วก็ไปเอาเสื้อตำรวจเคี่ยนแขนข้างนึง
อืม
เคี่ยนไปจากข้าวพบกันมีคนเอื่นถามว่าเจ้าเป็นตำรวจรุ่นรุ่นใดรุ่นปีใดกับปีหกเจ็ดครับเออผมเป็นตำรวจรุ่นปีหกเจ็ดทำนั่นละ
เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายเนาะค่ะเนาะ
อ่าเสียงผู้ชายบอกคนมีอายุแล้ว
ค่ะ
อ่า
บัดนี้ตำรวจหัวหน้านั่น เพิ่นเป็นคนมีอายุแหน่บ่คะน้าแดงหรือ
คนก็สิรุ่นนี้ละรุ่นรุ่นรุ่นไล่ๆกันนี่ละ
อ๋อรุ่น รุ่นเดียวกันแหล้วเนาะ
อ่าอ่าคนคนบ่ทันแก่ดอก
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเสียงเอิ้นถามว่ารุ่นใดนั่น
อันอันจัก
เป็นเสียงผู้เฒ่า
เสียงเสียงผู้เฒ่าล่ะเทิงรถเมล์ได้นี่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เทิงรถเมล์
รถเมล์สายใดรู้บ่คะ
บ่
บ่บ่บ่เห็นเลขบ่
บ่ฮู้จักรถเมล์ซ้ำฮู้แต่ว่าได้ขึ้นแล้ว
อ๋อค่ะ
ได้ขึ้นเทิงรถเมล์ล่ะคนก็เต็มเลยไอ้ไอ้คนยืนนั่นน้ำร่องกลาง
ค่ะ จัก จักสิไปไสแต่ว่าในความฝันเจ้าของนั่นสิกลับบ้าน
อ่าว่าฮู้ว่าแต่สิเมื่อบ้านแต่ว่าบ้านอยู่ไสบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของอะน่ะ
ก็บ่ทันได้ฮอดบ้าน
บ่ทันได้ฮอดบ้านเพิ่นถามก่อนเพิ่นถามรุ่นตำรวจรุ่น
ค่ะ
อืม
ก็บอกเพิ่นไปตรง
ก็รู้เมือ บอกแล้วก็รู้เมือ
ค่ะ
ๆบอกแล้วก็ฮู้เมื่อเลยบาดนี้ไอ้ไม่ใช่แต่เอาขามาทับก็เลยสะดุ้งแล้วก็แก้ความฝันในกันฟังยามคืน
ค่ะ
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 ค่ะ ถ้าให้น้าแดงมักตัวเลขสองขุมนี่ น้าแดงมักตัวใดแรง
มักก็มักสี่แปดเก้าแหละ
สี่แปดเก้าแม่นบ่
อืม
ค่ะ
คะ
อ่า
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
อืมแต่ว่าหกเจ็ดนี่หกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดศูนย์นี่ก็อย่าทิ้งแต่เพราะว่าเจ้าของเป็นคนบอกเขาเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเจ้าของเป็นคนบอกเขาว่าผมรุ่นปีหกเจ็ดนี่นะแบบขามันขามันปังมากเนี่ยเขาก็ว้าวคือเสียดายแท้เดี๋ยวว่า
ก็ต้องเอาไปนำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออ
ก็ให้ท่านผู้ชมตัดเล่นเอาเนาะน้าแดงเนาะเพราะว่า
อ่าก็ตัดเหรียญลองเบิ่ง
ศูนย์นี่ก็สิมาจากเสียงที่บ่เห็นตัว
เสียงที่บ่เห็นเสียงที่บ่เห็นที่ว่าถามเฮามา
ค่ะ
อ่าจักเป็นไผละบ่ฮู้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
จักเป็นคนเป็นคนตายก็บ่รู้
เออจักสิเป็นคนจักเป็นคนเป็นคนตายเฮาก็บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าถามเฮามา
ค่ะ ค่ะ
เออ เขา
มัน
เขาก็ฮู้ว่าเขาเป็นตำรวจอ่ะนะบัดนี้เขาเลยถามว่าเป็นตำรวจรุ่นปีเท่าไหร่ปีหกเจ็ดครับเขาก็บอกซ้ำนั่นน่ะเขาก็บอกเสียงดังซ้ำ
ค่ะ ในความฝัน ในความฝันนั้นรู้สึกภูมิใจบ่คะน้าแดงที่ได้
ภูมิใจได้เป็นตำรวจเอง
ที่ได้เป็นตำรวจ
ค่ะ
เออเป็นตำรวจโอ้ภูมิใจโอ้เด็กใส่ชุดยางรอเลยยังโก้เลย
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของอาแดงมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
กะกะคิดว่าล่องนี่ละกับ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  อ่าเอาเอาเน้นๆแค่สองคุ้มนี่ก็พอตาม
ค่ะ
ค่ะ
ที่บอกให้ฟังนี่แหละ
ค่ะ
กับบ่มีหยังเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอขอบคุณน้าแดงหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันความฝันเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ให้กับท่านผู้ชมของเฮาเนาะค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งตัวเลขความฝันของน้าแดงเนาะค่ะเนาะน้าแดงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ไปหางานทำอยู่ในกรุงเทพค่ะ ไปไปมามาจักไปจั่งใดมาจั่งใดค่ะท่านผู้ชม ได้ไปเป็นตำรวจค่ะท่านผู้ชม ได้ใส่ชุดตำรวจเต็มยศค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีหัวหน้าค่ะพาไปปฏิบัติหน้าที่กลางสี่แยกค่ะ แต่ว่าเป็นตำรวจจราจรเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหัวหน้าเพิ่นนี่ก็ไปยืนโบกรถกลางสี่แยกค่ะท่านผู้ชมน้าแดงนี่เพิ่นก็เป็นตำรวจใหม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่ทันเป็นค่ะ ก็ได้แต่ยืนเบิ่งค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่ายืนเบิ่งก็เห็นค่ะ เห็นป้อมตำรวจอยู่หลังของตำรวจผู้เพิ่นเป็นหัวหน้าเนาะค่ะเนาะ อยู่ตั้งอยู่กลางสี่แยกค่ะ เป็นทรงจั่วสามเหลี่ยมค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าแปลกค่ะ แปลกที่ป้อมตำรวจนี่เป็นทรงจั่วสามเหลี่ยมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่เคยเห็นจักเทื่อค่ะท่านผู้ชม ก็ตั้งอยู่กลางสี่แยกอีกค่ะ สี่แยกใหญ่เหมือนอยู่ในกรุงเทพนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้าแดงเพิ่นเลยให้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชม สี่แปดเก้า หกเจ็ดศูนย์ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้าแดงนี่เพิ่นว่า เพิ่นก็ได้บอกหัวหน้าว่าสิกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ บ้านนี้เพิ่นก็ขึ้นรถเมล์ค่ะ ขึ้นรถเมล์ก็มีเสียงปริศนาค่ะ เป็นเสียงผู้เฒ่าผู้ชายค่ะท่านผู้ชม ฮ้องมาถามว่าเป็นตำรวจปีใดน้าแดงเพิ่นก็ตอบกลับไปว่าปีหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าแนวทางตัวเลขของน้าแดงนี่ท่านผู้ชมมักโตใดชอบโตใดก็ตัดเล่นเอาเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง โชคโชคหมานหมานกับความฝันของน้าแดงกันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ